เปิดข่าวเด็ด TV ONLINE วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่หมู่ที่ 5 ตำบลบางพูน นายกเทศมนตรีตำบลบางพูน ร่วมกับฝ่ายปกครองตำบลบางพูนลงพื้นที่แจกถุงยังชีพช่วยเหลือชาวบ้าน ที่ถูกน้ำเอ่อท่วมบ้านเรือน วันที่ 7 ตุลาคม 2564 เมื่อเวลา 10.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอำนวยนาคบุรินทร์นายกเทศมนตรีตำบลบางพูนกำลังนำถุงยังชีพช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนน้ำท่วมบ้านเรือน หมู่ที่ 5 ตำบลบางพูน พร้อมด้วย นายตีพัฒน์นาคบุรินทร์กำนันตำบลบางพูน สท.พงกฤษมงคลชัยชนะ สมาชิกเทศบาลตำบลบางพูนเขต 2 คุณจุฑารัตน์พงศินพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางพูน 2 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิต ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 5 อสม.ตำบลบางพูนและจิตอาสาพระราชทาน ลงพื้นที่นำถุงยังชีพช่วยเหลือประชาชน ที่น้ำเอ่อท่วมบ้านเรือนในเขตตำบลบางพูนหมู่ที่ 5 พร้อมด้วยมอบสมุนไพรต้านภูมิ และต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายอำนวยนาคบุรินทร์นายกเทศมนตรีตำบลบางพูนท่านได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้ได้ลงพื้นที่พร้อมด้วยฝ่ายปกครองตำบลบางพูนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางพูนเขต 2 รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางพูน 2 ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 5 และจิตอาสาพระราชทาน นำถุงยางชีพเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน ในหมู่ที่ 5 ตำบลบางพูนที่น้ำเอ่อท่วมบ้านเรือนที่อาศัยอยู่ริมคลองประยูรศักดิ์นำถุงยางชีพมามอบให้จำนวน 150 ครัวเรือน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อท่วมบ้านเรือน นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางพูน 2 ได้นำยาป้องกันน้ำกัดเท้า กล่องยาสามัญประจำบ้านยาทากันยุงมามอบให้ประชาชนอีกด้วย ในเบื้องต้นทางกระผมพร้อมด้วยฝ่ายปกครองได้นำถุงยางชีพมาช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและในวันต่อไปจะนำถุงยางชีพไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนในเขตพื้นที่บางพูนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมต่อไป ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนชาวตำบลบางพูนทุกท่านเพื่อ เรียกขวัญและกำลังใจชาวบ้านที่อยู่ในริมฝั่ง ประยุรศักดิ์ระดับน้ำน่าจะไม่ท่วมเท่ากับปี 54 กระผมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะคอยเฝ้าระวังเพื่อป้องกันให้ไม่ให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบมากกว่านี้ และขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบ น้ำท่วมขอให้มีจิตใจสู้ๆเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
นี่นะครับ ผมได้นำทีมงานท่านกำนัน
สารัตน์แก้วตารายงาน
ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ผอ.รพ.สต.2 ครับพร้อมผู้ช่วย แล้วก็ตัวแทนจิตอาสาของตำบลบางพูนได้นำถุงยังชีพมาแจกให้พี่น้องชาวตำบลบางพูนหมู่ 5 ครับ ที่ได้รับผลกระทบจากการน้ำท่วมครั้งนี้ ครับ ก็ ว่า น้ำท่วมครั้งนี้ หนักไหมก็ไม่หนักเท่าไหร่พอประมาณนะฮะเพราะว่าคลองรังสิตของเรานั้น มีคลองเปรมประชาดูดลงมา รังสิต ดูดลงมาคลองรังสิตวัดรังสิตก็ดูดลงมานะครับแต่ว่าทางบ้านใหม่ก็ดูดต่อลงไปแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นก็มีผลกระทบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าลูกบ้านผมเนี่ยอยู่ริมคลองรังสิตตรงนี้โดนทุกปีอยู่แล้วแต่ปีนี้โดนมากหน่อย นะฮะแล้วต่อไปนี้ไลออนก็ ที่จะมาใหม่คิดว่าคงไม่เท่าไหร่
ครับ
และต่อไปก็ยังมีพายุทางประเทศจีนซึ่งเป็นลมหนาวก็เริ่มทยอยพัดลงมาแล้ว
ครับ
ผมคิดว่าคงอีกไม่นานประมาณสักวันที่ 15 16 17 18 19เนี่ยก็คงจะเบาบางลงไป
ครับ
ลมหนาวพัดน้ำลงทะเลไป
ครับ
ก็คงจะดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆไประดับชั้นนะครับ
ครับ
วันนี้ทีมงานผมก็ดูแล้วเหนื่อยหน่อยยิ้มแย้มแจ่มใสหมดทุกคนเลยที่มาแจกนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนผอ.รพ.สต.มาแจก ยา นะฮะ แจกยานะครับแจกยานี่แจกยานะครับด้วยความเป็นห่วงเพราะว่า หมู่ 5เนี่ยผอ.รพ.สต.2รับผิดชอบโดยตรงเลยนะครับรับผิดชอบโดยตรงเลยและทีมงานของผมนี่แจกถุงยังชีพเพื่อเป็นการบรรเทา เป็นการบรรเทาให้กับพี่น้องชาว ตำบลลำพูนหมู่ 5ที่อยู่ริมคลองรังสิตที่ได้รับผลกระทบพอสมควรแต่มากไหมไม่มากแต่ว่าเหนื่อยก็ต้องเหนื่อยต้องอดทน
ครับ
อีกไม่นานนี้วิกฤตนี้เราต้องผ่านไปด้วยกัน
ครับ
ด้วยดีกลับไปดำรงอาชีพเหมือนเดิม
ครับ
ก็ด้วยความเป็นห่วงครับ
ครับ